ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภไว้ตรงนี้ว่า ในสัปดาห์หน้านั้นเป็นสัปดาห์หนึ่งทีเดียวครับ ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะแฮปปี้มีความสุขมากยิ่งขึ้น แฮปปี้มีความสุขในที่นี้หมายความว่าการเงินการทองดูเหมือนจะคล่องตัวขึ้น ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วมีความรู้สึกว่าในสัปดาห์ก่อนหรือสองสัปดาห์ก่อนตัวเองจะต้องหมุนเงินบ่อยเหลือเกิน สัปดาห์หน้านี้ดาวการเงินนะครับและดาวลาภโคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวหลายดวงนะครับแล้วก็ไปอยู่ในภพสุภะ ก็แน่นอนที่สุดครับหลายสิ่งหลายอย่างก็จะแฮปปี้ขึ้นชาวพฤษภก็จะสบายใจขึ้น จันทร์อังคารพุธนะครับยกเว้นวันอังคารวันเดียวนอกนั้นวันจันทร์กับวันพุธเนี่ยเป็นสองวันที่ดีมาก แฮปปี้มีความสุข เหมือนกับจะได้เงินหรือติดต่ออะไรในเรื่องการเงินการทองแล้วมันสำลิดผลมันได้ผล พฤหัสศุกร์เป็นอีกสองวันที่ดีมากนะครับติดต่องานได้ผลมีความสบายใจหรือมีคนเอางานมาให้มีคนเอาข่าวดีมาให้ แล้วก็แน่นอนที่สุดข่าวดีตรงนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นทำให้คุณนั้นแฮปปี้ไม่น้อยทีเดียว วันเสาร์ที่สามสิบเป็นวันเสาร์ที่คุณนั้นไม่ค่อยสบายใจนักในเรื่องความรักเรื่องส่วนตัว ถ้ามองกันให้ดีนะครับดาวความรักคือดาวอังคารโคจรเป็นวินาศอยู่กับดาวมฤตยูดาวเกตเล็งลัคนาราศีพฤษภ ก็จะมีแต่เรื่องความรักเรื่องเดียวที่สัปดาห์หน้านี้ชาวลัคนาพฤษภนั้นดูเหมือนก็ยังงงงงงวยงวยอยู่ มีความไม่ค่อยสบายใจอยู่ มีความกังวลใจอยู่ลึกๆ หลายคนที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น มีความสังหรณ์ใจอะไรของคุณก็ไม่รู้แหละ ที่ทำให้มีความรู้สึกสั่นคลอนในเรื่องของความรัก หรือบางทีตัวคุณเองอาจจะรู้สึกไปเองว่าเฮ้ยคู่รักของคุณเปลี่ยนไป หรือคู่รักของคุณนั้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เขามีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า ทำให้เขากับเราดูเหมือนกับสื่อสารกันน้อยลง แต่ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นั้น ซินแสหมิงก็อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภว่า ในสัปดาห์หน้านี้นะครับ พยายามอย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเป็นประเด็น อะไรที่มองข้ามได้อะไรที่ผ่านไปได้ก็ควรจะมองข้ามไป อย่างน้อยที่สุดนะครับ ถ้ามันไม่ได้มีการขัดแย้งอะไรกันมากมายนั้น มันไม่เหลือบากกว่าแรงเกินไป ผมอยากจะบอกกับชาวพฤษภว่าคุณพยายามมองมองข้ามไปบ้าง ถ้ามาเอาเป็นเรื่องจุกจิกไว้ทั้งหมดแล้ว มันก็ทำให้เรานั้นไม่ค่อยสบายใจซะเปล่าๆนะครับ สัปดาห์หน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ดาวศุกร์ดาวพฤหัสดาวพุธและดาวอาทิตย์ต่างก็โคจรอยู่ในภพสุภาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวที่ไปลอยอยู่ในภพที่เก้าหลายๆดวงตรงนี้นั้น นะครับ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภ จะได้รับการสนับสนุนดีจากคนที่เป็นเจ้านาย จากคนที่มีอำนาจมี power เหนือกว่าคุณ ฉะนั้นในสัปดาห์หน้านี้ถ้าเกิดคุณอยากจะขอความช่วยเหลือ หรือต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นการ support จากคนรอบข้างที่เขามี power กว่าคุณนั้น ก็น่าจะคุยกันได้ไม่ยากหรอกครับ เพราะดาวมันเดินในทิศทางที่ดี มองไปให้ดีจะเห็นว่าดาวอาทิตย์กับดาวพุธ ไปอยู่ด้วยกัน นะครับ คู่สติปัญญา แล้วก็อาทิตย์กับพฤหัสก็อยู่ด้วยกันอีก ก็ถือว่าเป็นดาวที่ให้ความหมายในทางที่ดี ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีไปก่อน สวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล